กลับมาพบกับช่วงรถเข้าใหม่ของทาง Prostar นะครับ คันนี้นะเป็นเจ้ากบน้อยน่ารักนะครับ รถสุดฮิตติดเทรนด์ป้ายแดงเนี่ยสองล้านกว่าเลยนะ อ่าฮะอ่าเปิดตัวกันเลยดีกว่าเป็น Nissan Juke หนึ่งจุดหก วี ปี สองพันสิบห้า นะครับ สวยมากชุดแต่งครบนะ คันนี้แอดมินเห็นแล้วชอบมากเลยนะครับผม คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ สีเป็นเทาเมทัลลิกนะ ไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอกขาวๆสวยๆนะ มีซุ้มล้อมาให้แล้วด้วยนะ กริปเลยนะครับ ยางเต็มๆนะ เป็นขอบ สิบแปด นะครับ นี่ สอง สาม ห้า สี่สิบ นะครับ อาร์ สิบแปด นะล้อแม็กก็สวยๆ เป็นโครเมียมนะครับผม ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างครับ เสา อากาศหลังคาสวยๆ กริบๆเลยนะ ก็ คันนี้มีกุญแจ นิรภัยมาให้นะครับ แอร์แบ็กรอบคันนะ มีทั้งคู่หน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ พวงมาลัยสวยๆ กริบๆนะ ไม่ลอกไม่ลาย หัวเกียร์ไม่ลอกไม่ลายนะครับ หน้าจอคอนโซลค่อนข้างสวย และที่สำคัญ นี่ มีคันเร่งไฟฟ้าให้ด้วยนะ ฟังเสียงเครื่องกันนิดนึง ปึ๊บ รอบนิ่งเงียบเลยนะครับ ผ่านการใช้งานไปที่ สองแสนนะ สองแสนสอง ประมาณนี้นะครับ เอ เปิดแอร์ปึ๊บ ไง อ่ะ เปิดตรงนี้ หน้าจอก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ ฟังเพลงออนไลน์อะไรผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะ โอเคครับ ก็ ในส่วนของเพดงเพดานก็ไม่ดำนะครับ ไม่มีจุดไม่มีรอยอะไรเบาะหนังเปลี่ยนมาให้ใหม่ครับ เป็นเบาะดำด้ายแดงกับพรมกระดุมนะครับผม คู่มือ book service อยู่ในนี้หมดแล้วนะ อ่า โอเค เราก็ไปดูความเรียบร้อยส่วนอื่นๆนะครับ นี่ สีเก็บมาแล้วรอบคันนะครับ แต่น็อตเดิมนะ ภายในไม่มีแกะไม่มีแคะประตูนะ มาร์คเมิร์กทุกอย่างสวยเป๊ะครับผม ดู เม็ดอาร์คกันนิดนึง ในส่วนของประตูฝั่งขวาคนขับนะครับ เม็ดอาร์คเรียงสวยนะ ไม่คมนะครับ นี่แอดมินทำให้ดูเลย โอเค ส่วนของประตูห้องผู้โดยสารนะครับ สวยงามครับ กริบกริบพร้อมใช้งานนะครับผม ดูด้านท้ายกันนิดนึง ด้านท้ายคันนี้มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะครับท่อไอเสียแบบทรงแต่งซิ่งมาเลยนะ นี่ คือได้ไปก็ไม่ต้องทำแล้วนะครับ กับนี่ สปอยเลอร์หลังนะ แม่ เป็น Kevlar ด้วย อ่าเปิดเข้ามาภายในนะครับ เปิดด้านหลังเข้ามา เราให้ดูก่อนว่ามีชนไหมต้องดูตรงนี้นี่ น็อตเดิมไม่มีไขนะ เม็ดทงเม็ดอาร์คสวยงามชัดเจนครับ มีถาดท้ายมาให้นะครับ เปิดเข้ามาดูนี่ชุดยางอะไหล่อะไรอยู่ครบนะ บางคันหายนะ อันนี้ เวลาฉุกเฉินก็ ลำบากนะครับผม โอเคไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันหน่อย เราไล่มาดูที่ นี่ก่อนดีกว่า น็อตฝากระโปรงนะเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะอันนี้สีเดิมโรงงานนะครับ เห็นชัดไหมเอ่ยแผ่นเพจครับทุกอย่างสวยงามนะ เบ้าโช้คนะอาร์คเดิมโรงงานนะครับอ่ะมีเสียงน็อตมาแล้วนะตรงนี้ก็ไม่เป็นไร โอเค ฝั่งซ้ายบ้างฝั่งซ้ายนี่ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ถ้ามีชนต้องแกะมานะนี่น็อตฝากระโปรงก็เดิมทุกจุดนะครับหรือถ้าดูไม่ชัดยังไง ไลน์มาถามนะครับ เครื่อง เงียบๆนิ่งๆแบบนี้เลยไม่สั่นยางแฮนด์เครื่องไม่ทรุดนะคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใสๆแบบนี้นะ เปลี่ยนถ่ายมันเครื่องแล้วกรองแอร์กรองอากาศ นะครับกรองน้ำมันทุกอย่างเรียบร้อยนะ นี่ดูท่อแอร์เย็นเจี๊ยบน้ำเกาะแบบนี้เลย โอเคครับเปิดราคากันเลยนะครับสำหรับ Nissan Juke หนึ่งจุดหก วี ปี สองพันสิบห้า คันนี้ทางร้านขอเปิดราคาที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม โอ้ยรถสวยมากเลยนะ คันนี้แอดมินให้ห้าดาวครับผม เข้ามาดูรถได้ที่ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์นะครับล็อก เอฟ แปด เอฟ เก้า ของทางร้าน Prostar Auto Car แปดสิบแปด นะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ นะครับ โทรหาคุณเข้าฟ่างได้เลยนะมีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบทั่วทุกพื้นที่ในประเทศนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับอยู่ที่ไหนก็ส่งรถให้ได้นะครับ